เรียนตัดผมตอนนี้ออกงานแล้วครับ โอ้ มาเห็นคลิปช่างช้าไปก็ เสียใจหรือไม่เสียใจก็ จะเสียใจดีหรือจะดีใจดีก็มันก็ทั้งสองอย่างเนาะจะดีใจก็คือคุณได้ทุ่มเทกับการเรียน แต่คุณก็จะเสียเงินหลักก้อนนี้ไป สถานการณ์ตอนนี้มันก็แย่ถูกไหม กับเรียนไปด้วยทำงานไปด้วย มันก็จะมีเงินรายรับตรงนี้มาด้วย ระหว่างเราจะเก่งเราก็จะสร้าง balance ของเราไปได้ เราก็จะไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่ เพราะรายจ่ายทุกคนมันมีค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าโทรศัพท์ค่างวดค่าโน่นค่านี่ค่านั่น ปัจจัยสำคัญให้นึกหลักๆก่อนนะ ให้ต้องมีเงินเดือนก่อนช่วงเนี้ย มันไม่ใช่สมัยที่ผ่านมาต้องมีเงินเดือนก้อนหลักๆก่อน เช่นผม ผมจะมีเงินเดือน มันก็เบาเครียดหน่อยถูกไหมก็ตัดผมเป็นสำรองไปอะไรอย่างเงี้ย อ่า สำหรับให้ผมแนะนำนะ ยึดงานหลักไว้ด้วย เรียนตัดผมไปด้วย เพื่อเป็นอาชีพสำรอง รายได้เสริม ให้คิดว่ารายได้เสริม อ่า อย่าไปคิดว่ารายได้หลักเมื่อยนะ ตัดผมอะถ้าคิดว่าจะตัดตลอดชีวิตอะปวดหลังปวดขาปวดบ่าปวดไหล่นะครับ อ่า ถ้าเป็นเสริมมาได้ ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าโทรศัพท์ ค่าจิบวันศุกร์นี่ชิวๆเลย อ่าห้าวันล่อไปสักสองพันเนี่ย จิบวันศุกร์สักห้าร้อยเนี่ย เก็บพันห้าครับ เฉียบ